สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน สวัสดีท่านแรกนะคะ โอ้ย เสียงแหบ สวัสดีค่ะ โอ้ย <coughs> สงสัยจะไม่สบายนะคะ ขออภัยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ <coughs> มาแล้ว มาแล้วค่ะ <coughs> ขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ สองท่าน ยินดีต้อนรับนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ร้อนๆ หนาวๆ สงสัยจะไม่สบายเลย <coughs> ไปปั่นจักรยานเร็วเกินนะคะ เสื้อผ้าน้อย อากาศแค่บวก 2 องศานะคะ ที่นี่ Luleå สวีเดน <coughs> อากาศไม่ดีเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ลมค่อนข้างจะแรงนะคะ แต่ หยุดหายหายนะคะ เป็นหายหาย ถึงว่าเห็นนก ดุ่มฮามานะคะ <coughs> คงหนีหิมะมาจากทางใต้นู้นนะคะ ภาคใต้หิมะลงนะคะวันนี้ ภาคเหนือก็ลงค่ะ ที่นี่ก็ น่าจะมี เดี๋ยวก็คงโดนหางเลขนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ไลฟ์ขึ้นไม่เป็นเวลาเนาะ ว่างเมื่อไหร่ก็ไลฟ์นะคะ ไลฟ์ 10 นาที 15 นาทีค่ะ ขนาดนี้ คลิปก่อนยังโหลดไม่เสร็จเลยนะคะ ขอบพระคุณทั้ง 3-4 ท่านนะคะ ที่เข้ามาในขณะนี้เนาะ <coughs> กินหวานเยอะไปหรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะ กินหวานเยอะไปหรือเปล่า จะหลับแล้ว นางเท้าตึงนางตายอน ไลฟ์ 3 รอบก็ทำข้อสอบ 3 รอบนะคะ ขึ้นไลฟ์ลงไลฟ์เสร็จก็อ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสร็จก็ขึ้นไลฟ์นะคะ สลับปรับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะคะ ทานอาหารของว่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ชีวิตประจำวัน คนว่างงานนะคะช่วงนี้ ยินดีต้อนรับทั้ง 6 ท่านนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่มีกระดิ่งเตือนนะคะ <laughs> ทำยังไม่เคยทำนะคะ ท่านใดทำเป็นก็ทำให้ไปก่อนนะคะ สรัญญาไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย โปรดสังเกตลมแรงมากนะคะ นกหัวควาย Hackspett ภาษาสวีเดนนะคะ เอาหนังหมูให้เขานะคะ <coughs> หนังหมูที่สรัญญาไม่กินน่ะ เอาแต่เนื้อมันนะคะ แล้วก็หนังก็ เพราะว่านกหัวควายเขาชอบหนังหมูนะคะ <coughs> Hackspett gillar fest. นกก็เริ่มจะมาเป็นดารา ก็เดิมๆนะคะ Tandkoxe นั่นน่ะ อยู่บนนั้นน่ะ Tandkoxe, tandkoxe. Tandkoxe och blåmes och svartmes. De som är här mest. Svartmes, blåmes, tandtita, entita, hackspett och ringduva och fasad kom ibland och koltrast, honan och hane och bofink, honan, hane och barfink och, åh, grönsiska och gråsparv och grönsparv, gulsparvนะคะ Och ganska många olika fåglar som har kommit idag eller varje dag. Nötskrika och nötväcka. นี่ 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 เขามา nötkoltrast honan นะ ใช่หรือเปล่าวะ Eller annat fågel eller någon som kan. <laughs> Men jag tror det koltrast. Honan. นี่นกเอี้ยงตัวเมียนะคะ ถ้าจำไม่ผิดสี Och hackspett, de kom också. Och så kråda också kom. Och vad många olika fågel. นั่น bär eller bofink. Också rödhake har kommit i morseนะ Rödhake och det har varit svart vit fru näppale också har kommit. Åh herregud, så många olika fåglar som jag inte kan på riktigt. I vinter har varit gråspett. Jättevackert. Stor en. Lika stor som en hackspett. Men de var vackrare. Men nu det har jag inte sett dem på många dagar efter våren har kommit. นะ นั่นแหละ นั่นก็ยังอยู่นะคะ ดู För 2 dagar sedan har kom räv. Räven har också kom. Kanske jaga efter fasan. Det här, bofink. Hane tror jag. Bofink, hane. Honan är lite ljusare. อันนี้ก็นกตัวเมียนะ ไอตัวผู้นะคะ ตัวนี้ ชื่อบูฟิงนั่นแหละ ก็กินอย่างมีความสุขนะคะ Snösiska och grönsiska och tandtita, entita. <laughs> มีนกน่ารักนะคะ โอ้ไปละ เดี๋ยวก็ Nu åker de โอ้ nu kommer hane. Korntrött hane. โอ้ยอย่างตัวผู้มานะคะ De är duktiga på kvällen när de sjunger. ตอนเย็นๆเขาก็จะร้องเพลงกันนะคะ จะร้องเสียงหวานๆ ไปไหนแล้ว <laughs> Försvinner de. Den här bor tandkoxe. Två, tre stycken. Jag tror det var mer än två. Jag vet inte. Men jag vet inte var här de bor, den här bofink. Rödhake, de fortfarande ensamma. Inte mena den här bofink, de brukar ha partner, men inte rödhake. Rödhake, det är jätterädd för de andra.
Det blåser jättemycket. Minus, oj, plus 2 grader just nu. Här i Norrbotten, Luleå, Sweden. Jag har gett havregryn till dem. Oj, nu kommer. De äter också. För att på affären de slutar sälja fågelmat nu. Jag brukar köpa solros som jag brukar äta och ge till dem. Locka in dem bara. De är så söta, fina. อุ้ยไปแล้ว Men de har ju god mat. De har ju insekt komma upp nu. De kan äta insekt som spannmål. Dela spannmål. เขามีอาหารกินนะคะ เราไม่ต้องซื้อแล้ว แต่เคยให้ก็ค่อยๆลดนะคะ ลดปุ๊บปั๊บเลย เดี๋ยวเขาหากินยังไม่ทันเนาะ อากาศมันไม่ค่อยดี อ๋อโอเคนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่แวะมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย Tack för ni kommer förbi och titta. Vi ses nästa gång. Hej då. Thank you everybody. See you next time. Again. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ